ไม่ทันพี่ชายนักการทูตจริงๆค่ะ ชีวันนางเอกพีพีปุญญ์ปรีดี ตกหลุมพรางคุณสรุตพระเอกเก้านพเก้ากับแผนง้อพิชิตใจน้องน้อยที่งอนเข้าใจผิดเรื่องแฟนเก่า โดยคุณสรุตวางกับดักด้วยของชอบชีวันทามาก็จิสื่อรักของเล่นยุค เก้าสิบ ผูกเชือกล่อให้มาหาชีวันรีบตะครุบคลานบนพื้นปูนตามรัวๆฉากนี้พีพีคลานไปเจ็บเข่าไป แต่ต้องรักษาความไวจนหนุ่มเก้ายังเอ็นดู แผนง้อคุณสรุตจะสำเร็จไหมมาลุ้นกันในพรชีวันค่ะ
มาง้อน้องนี่มีชื่อเขียนไว้ให้ชีวัน เป็นไงรับไหม
จริงๆคืออยากได้ค่ะ แต่ด้วยความที่แบบอยากให้เขาง้อแล้วก็
นิดนึงนี่เล่นตัว
อ่ะเล่นตัวเล่นตัวนิดนึง
อ๋อ แล้วก็ก่อนก่อนคลานนี้น้องก็เวิร์กช็อปมาแล้วใช่ปะ
คลานมาตั้งแต่หัวมุมตรงนู้นคลานขึ้นภูเขาลงโอ้โหคือคลานสุดๆว่าอยากได้มากแล้วก็
เจ็บเข่านิดหน่อย <laughs> เรียกว่าคลานแบบคลานจริงจังมากเพราะว่าของชิ้นนี้หนูต้องได้ ทุ่มสุดตัวเลยค่ะ
น้องเป็นคนทุ่มเทอยู่แล้วฮะทุกซีน
ก็ฝากซีนนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งซีนที่น่ารักน่ารัก เป็นซีนพ่อแง่แม่งอนของเราสองคน
พ่อแง่แม่งอน
เอ อ